สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับไวยากรณ์ 도 นะ 도 ใช้ร่วมกับคำนามนะคะ ไวยากรณ์ตัวนี้แปลว่าก็จุดๆหรือว่าด้วยจุดๆนะคะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ 모쿨 씨는 인도 사람이에요 บอกว่าอะไรคะเขาบอกว่าคุณโมคุลนะคะคุณโมคุลเป็นคนอินโดนะเป็นคนอินโด 그리고 친구도 인도 사람이에요 แล้วก็นะแล้วก็เพื่อนนะเพื่อนก็เป็นคนอินโดด้วยนะเพื่อนก็เป็นคนอินโดนะคะ 아버지는 키가 커요 อ่าคุณพ่อนะคุณพ่อสูงนะคะ 그리고 저도 키가 커요 นะแล้วก็นะแล้วก็ฉันก็สูงนะฉันก็สูง 왕징 씨는 왕징 씨는 사과를 좋아해요 คุณหวังจิงนะคุณหวังจิงชอบแอปเปิลนะ 사과 แอปเปิลนะคะ 그리고 딸기도 좋아해요 แล้วก็นะคะก็อะไรคะก็ชอบสตรอเบอรี่ด้วยนะคะก็ชอบสตรอเบอรี่ด้วย ไวยากรณ์ 도 นะคะใช้ร่วมกับคำนาม มีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดนะคะก็ใช้ 도 ทั้งหมดนะคะ 나는 한국 사람입니다. 그리고 친구도 한국 사람입니다. ฉันนะคะฉันเป็นคนเกาหลี และนะคะและเพื่อนนะคะเพื่อนก็อะไรคะเพื่อนก็เป็นคนเกาหลี 아버지는 돈이 많습니다. พ่อนะพ่อเงินเยอะนะคะเงินเยอะ 그리고 시간도 많습니다. และนะและเวลาก็เยอะนะ 나는 사과를 좋아합니다. ฉันชอบอะไรคะแอปเปิ้ล 그리고 수박도 좋아합니다. และชอบนะและก็ชอบอะไรคะก็ชอบสุบักด้วยก็ชอบแตงโมด้วยนะ 나는 공부를 잘합니다. ฉันเรียนเก่ง 그리고 운동도 잘합니다 นะและก็ออกกำลังกายเก่งนะคะทีนี้เรามาดูบทสนทนากันนะ 무엇을 먹을 거예요? จะกินอะไรคะ 비빔밥을 먹을 거예요. จะกิน비빔밥นะ 그리고 된장찌개도 먹을 거예요. และก็นะคะจะกินเทนจังด้วยนะแกงเทนจังก็คืออืมแกงเต้าเจี้ยวนะจะกินแกงเต้าเจี้ยวด้วย 요즘 무엇을 배워요 ช่วงนี้นะ ช่วงนี้ เรียนอะไร 한국어를 배워요 เรียนภาษาเกาหลี 그리고 태권도도 배워요 และก็เรียนอะไรคะ เทควันโดด้วย 어제 생일 파티에 누가 왔어요 เมื่อวานนะคะ เมื่อวานงานวันเกิดอะใครมา 마틴 씨가 왔어요 คุณมาตินนะ คุณมาตินมา 그리고 요고 씨도 왔어요 และคุณโยโกะก็มาด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้เราไปดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดก็เติมคำว่าอะไรคะ เติมคำว่า 도 ไวยากรณ์ 도 ลงไปนะ มีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็เติมลงไปนะนี่นะคะ 도 มาดูประโยคนะคะ 무슨 음식을 좋아해요 ชอบนะ ชอบอาหารอะไร 불고기를 좋아해요 ชอบ 불고기 그리고 비빔밥도 좋아해요 แล้วก็ชอบบิบิมบับด้วยนะ ต่อไปข้อสองนะคะ 누가 예뻐요 ใครสวยนะ ใครสวยคนไหนสวยนะ 하영 씨가 예뻐요 อ่า นี่นะก็คือคุณฮายองนะ 하영 씨가 예뻐 แล้วก็คุณอะไรคะ แครอน เราก็เขียนไปว่า 그리고 แครอน씨도 예뻐요 อ่า คุณฮายองนะ คุณฮายองสวย แล้วก็คุณแคโรลก็สวยนะ ต่อไปข้อสามนะคะ 어제 누구를 만났어요 เมื่อวานนะคะ เมื่อวานเจอใคร 친구를 만났어요 นะ ก็ถามว่าเจอใครก็บอกว่าเจอเพื่อนนะ 만났어요 그리고 여자친구 เมื่อวานเขาเจอเพื่อน แล้วก็เจออะไรคะ เจอแฟนสาวด้วยนะ 여자친구도 만났어요 นะ และนะคะ และก็เจอแฟนสาวด้วย ข้อสี่นะคะ 어제 시장에서 무엇을 샀어요 เมื่อวานนะ ซื้ออะไร ซื้ออะไรอยู่ที่ตลาดนะ 시장ตลาด 바지를 샀어요 นะ ซื้อกางเกงนะ อ่า ก็เขียนลงไป 샀어요 เขาถามว่าซื้ออะไร เราก็ต้องตอบว่าซื้อกางเกงนะ ซื้อกางเกง 그리고 แล้วก็ซื้ออะไรอีกอย่างหนึ่งคะ รองเท้านะ อันนี้ก็เป็นอะไรคะ 구두도 샀어요 อ่า แล้วก็ถือ อันนี้ก็จะเป็นแบบรองเท้าเป็นคัชชูอะไรแบบนี้นะคะ รองเท้าหนังนะ เมื่อวานนะ เมื่อวานซื้ออะไรอยู่ที่ตลาด อ่า 바지를 샀어요 ซื้อกางเกง 그리고 구두도 샀어요 แล้วก็ซื้อรองเท้าด้วยนะ รองเท้าที่เป็นแบบนี้นะคะ รองเท้ากูดูก็คือรองเท้าหนังนะ เป็นคัชชูอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไวยากรณ์ 도 ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ